สวัสดีค่ะ อยู่กับ Shanti Bo Yoga นะคะ ในวันนี้โบมีคลิปสั้นๆง่ายๆในการกดจุดตาใสมาฝากกันค่ะ ทุกวันนี้เราใช้ดวงตาของเราในการทำงาน ผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ แล้วก็หน้าจอโทรศัพท์มือถือมากมาย ทำให้ดวงตาของเราบางทีก็อ่อนล้าแล้วก็พร่ามัวใช่ไหมคะ วิธีการดูแลแล้วก็ฟื้นฟูดวงตาสายตาของเราให้กลับมาเนี่ยมีอยู่หลายวิธีเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกินอาหารพวกวิตามิน เอ วิตามิน ซี การพักสายตาบ่อยๆ การบริหารกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาให้มีความแข็งแรง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยโบได้ทำไว้แล้วนะคะ สามารถคลิกตรงนี้หรือว่าตรง description ข้างล่างได้เลย นอกจากนี้ค่ะ การผ่อนคลายรอบๆดวงตาเนี่ยก็มีส่วนช่วยฟื้นฟูดวงตาได้เหมือนกัน และในวันนี้ค่ะเราก็จะมากดจุดที่อยู่บนเส้นลมปราณต่างๆที่เกี่ยวกับสายตานะคะ ทำให้เลือดลมเนี่ยไหลเวียนดีบริเวณรอบๆดวงตา แล้วก็ทำให้ตากลับมาใสปิ๊งค่ะ เริ่มต้นจากการวอร์มก่อนนะคะ วอร์มมือของเราให้อุ่น โดยการถูมือแบบนี้ มีเคล็ดลับนิดนึงค่ะสำหรับคนที่อาจจะความดันต่ำมือเท้าเย็นบ่อยๆแบบโบนะคะ เกิดจากการที่หัวใจอะค่ะ มันสูบฉีดเลือดไปไม่ถึงปลายมือปลายเท้า วิธีการแก้ไขนะคะ ก็คือให้เรากำแบกำแบแบบนี้ เพื่อเป็นการกระตุ้นหัวใจให้สูบฉีดเลือดมาอย่างบริเวณมือแล้วก็เท้าของเราค่ะ เมื่อมือของเราเริ่มอุ่นดีแล้วนะคะ เราก็มาถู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 แบบไหนก็ได้ค่ะ ให้เกิดความอุ่นแล้วก็ความร้อนในมือของเรานะคะ พออุ่นแล้วนะคะ เราจะค่อยๆหลับตาลงแล้วเอามือไปประคบดวงตาค่ะ แบบนี้ หายใจเข้าลึกออกยาวนะคะ ผ่อนคลายค่ะ ส่งความรู้สึกดีๆ ส่งความอบอุ่นไปที่ดวงตาของเรา เป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณดวงตาก่อนนะคะ จากนั้นค่ะ ลดมือลงค่อยๆกระพริบตานะคะ ลืมตาขึ้นมา จุดแรกที่เราจะไปกดกันนะคะ คือบริเวณหัวตาเวลาที่เรากดไปแต่ละจุดหรือว่านวดคลึงนะคะ ให้เราทำอย่างแผ่วเบา เพราะว่ารอบๆดวงตามีเส้นประสาทเยอะ เป็นจุดที่ค่อนข้างบอบบางเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนวดคลึงไปแบบนี้นะคะ ใครจะกดปล่อยแบบนี้ก็ได้ หรือว่านวดเบาๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หลับตาลงก็ได้นะคะ สักประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาทีต่อหนึ่งจุดค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ จุดที่สองคือใต้ตานะคะ จุดนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของเอ่อถุงใต้ตาแล้วก็ใต้ตาดำได้ด้วยนะคะ ไปพร้อมกันเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ จุดต่อไปก็คือหางตานะคะ ใช้หนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วก็ได้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ จุดต่อไปคือหางคิ้วนะคะ ก็จะอยู่ใกล้ๆกับขมับพอดี ใช้สองนิ้วไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ค่ะ จุดสุดท้ายบนใบหน้านะคะ จะอยู่บริเวณตรงกลางคิ้วแล้วก็ขึ้นไปตรงหน้าผากตรงนี้เนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ค่ะ ใครที่ตอนกลางคืนนะคะ ชอบทาครีมพวกบำรุงสายตา อ่ะ บำรุงรอบดวงตานะคะ เราก็สามารถหมุนวนไปแบบนี้ได้นะ ส่วนบริเวณตำแหน่งตรงหน้าผากตรงนี้นะคะ เราก็นวดจากหัวคิ้วค่ะ แล้วก็ลากผ่านแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ สักสิบทีแบบนี้ค่ะ แต่ต้องให้หน้าของเราเนี่ยมันมีความมันโดยการใช้ครีมหรือว่าใช้น้ำมันนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดริ้วรอยนะคะ ในตอนที่เรานวดค่ะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่ช่วยได้นะคะ ก็คือเวลาที่เราบางทีเราปวดคอบ่าไหล่ แล้วมันขึ้นไปถึงศีรษะเนี่ย บางทีเราจะปวดกระบอกตาของเราด้วย อันนี้โบเคยเป็นบ่อยๆนะ ให้เราหาจุดตรงนี้ค่ะ ใต้กะโหลกศีรษะของเราค่ะ มันจะมีจุดตรงนี้ ที่เป็นเส้นลากลงมาผ่านคอบ่าไหล่เลยนะคะ ให้เราเอามือนะคะ นิ้วตรงนี้เนาะ นวดไปเลย นวดคลึงไปเลยนะคะ เพื่อเป็นการผ่อนคลาย ตรงนี้ก็จะช่วยแก้อาการไมเกรน รวมถึงปวดกระบอกตาได้ด้วยเหมือนกันค่ะ พอเราทำทุกจุดเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาถูมือให้เกิดความร้อน และประคบดวงตาอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการผ่อนคลายค่ะ ค่อยๆประคบเข้าไปนะคะ หลับตา ผ่อนคลายดวงตา แล้วก็ผ่อนคลายจิตใจของเราด้วยค่ะ หายใจเข้าลึกออกยาว เสร็จแล้วก็ค่อยๆลดมือกระพริบตาเบาๆนะคะ แล้วก็ลืมตาขึ้นมา หาจุดมองที่เป็นที่ไกลๆ จุดมองที่มีความร่มรื่นนะคะ ไม่ต้องมีแสงแดดจ้า แล้วก็ไม่ใช่หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือว่ามือถือของเรา ก็จะรู้สึกว่าตาของเราเนี่ยใสขึ้น แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้นค่ะ ถ้าทำบ่อยๆ ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพดวงตาในระยะยาวด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้คนที่คุณรัก แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ